สวัสดียามบ่ายค่ะ คลิปนี้กี้มาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของภาคเหนือเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ห้า พฤษภาคม หกสี่ นั่นก็คือวันนี้นี่เอง เริ่มจะมีฝนหลายพื้นที่แล้วนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่วาง อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า อำเภออมก๋อย อำเภอแม่แจ่ม อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอพาน อำเภอป่าแดด อำเภอเทิง จังหวัดลำพูน อำเภอแม่ทา อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอทุ่งหัวช้าง อำเภอลี้ จังหวัดลำปาง อำเภอเมืองปาน อำเภอแจ้ห่ม อำเภองาว อำเภอแม่ทะ อำเภอเสริมงาม อำเภอสบปราบ อำเภอเถิน จังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอปง จังหวัดแพร่ อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ อำเภอเด่นชัย อำเภอวังชิ้น จังหวัดน่าน อำเภอเวียงสา อำเภอนาน้อย อำเภอนาหมื่น จังหวัดตาก อำเภอสามเงา อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอเมืองตาก จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดพิษณุโลก อำเภอชาติตระการ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอบางมะผ้า อำเภอปาย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจ้า คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนระมัดระวังด้วยนะคะ บริเวณที่มีพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรง และอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้จ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย